นิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ ช่วงเช้านะคะ หลังจากที่มาจากวัดแล้วนะคะ นี่ก็มาประดับกระทงนะคะ แต่ว่า กระทงก็ยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อคืนนี้ว่าจะเอาให้เสร็จไม่เสร็จนะคะ แล้วก็เราก็มาออกความคิดกันนะว่าจะทำยังไงนะคะ ปิดรอยข้างล่างนะคะเรือด้านล่าง ก็มีความคิดนะคะ กับกลุ่มแม่บ้านว่าจะไปเอาดอกบัวนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาตินะคะ นี่ก็ คิดเห็นนะคะ ดอกบัวที่สะพานบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ ทางไปวังปู่ปาริจิตนาคราช ค่ะนี่ก็คิดว่าน่าจะน่าจะไปเอาดอกบัวตรงนั้นนะคะ มาประดับนะคะ แล้วก็ คิดว่าจะเสร็จนะคะ แต่ว่า ฐานเรามัน กว้างนะคะเนาะอาจจะใช้จำนวนเยอะนะ ค่ะ คิดว่านะคะ นี่คิดว่านะคะก็ ค่ะ สงสัยจะได้ไปเอาดอกบัวมา ประดับนะคะ ตรงฐานนะคะ ให้สวยงามนะคะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนะคลาดมหาลาภังปเสติเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เพ็ญเพียงพระนาโค เตโชนาคไทย ย่อไว้ วางเสียน เวียนมาลาหอมหอมกลมพวมบาดาล สมเสงสัก การผวยฟ้า ย่อ ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือเธอสัจจาแม่นมันยิ่งหมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ขอมควรโบ ชา ว่ามาเดอพระควานเอ้ยโอโอ บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารบเหตุแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราดเมธี พบมีมุขามวจีเสียสลาดมาทุนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยับเกลา เนา นางพระธงทองห้องปราสาทบาดาลวิมาน ทองพระโรงหงอาจมีเสนา มาตผลเฝ้า ว่าเสือนเดือ โอ้ เบิกบาย สี สุขหวานพระโพมีเฮียโซเมืองแก้วโกปาเสไสวามา เดือ ขวานเอ้ยโอ ทนา โสมสันสวงเชิงของคืนที่ เสียงเสียงพินเขียนไข่ ใส โย โห ของสนสาวเสือเกือกวนบนนุนนำ วอนโปโซคำนำศรัทธามาโหมบน คนผู้ดังแก้วแล้วประสิทธิ์พรชัย ใสใสลำเลืองเลืองเทิงเท่าฟงคา สักการาวาโยยังนาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธุ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็ตกลงกันแล้วกับแม่บ้านว่าจะไปหาดอกบัวนะคะ นี่จะไปหาดอกบัวมาประดับฐานกระทงก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจอย่าลืมนะคะ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรีด้วยนะคะ ที่จะ ค่ะ ส่งเข้าประกวดนะคะ ตอนเย็นของวันนี้นะคะ
นอถวยไทยในสถ